ช่างกิดสูง 170 หนัก 65 ถือว่า ถึงขาจะไม่ถึงเพื่อนๆถึงขาจะไม่ถึงแต่รู้สึกว่า มันนั่งแล้วมันแข็งแรงดีมันไม่เอ็นเอียง รู้สึกมั่นคงดีนะครับไม่เหมือนรุ่นช่างกิดว่าช่างกิดนั่งนี่ มีความมั่นคงกว่านั่งแกรนด์เฟียโน่นะ สวัสดีครับเพื่อนๆผมช่างกิดนะครับวันนี้เราอยู่กันกับ NMAX 155cc สีเทาแลมโบตัว Standard ปี 2022 ล่าสุดคันนี้กันนะครับ
Every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind?
ในเจ้าตัว NMAX สีใหม่ปี 2022 ล่าสุดนะครับจะแบ่งออกเป็น 2 รุ่นนะครับนั่นก็คือรุ่นที่เป็นConnected ABS ตัวนั้นจะเป็นรุ่นท็อปอีกรุ่นหนึ่งนะครับตัวนั้นจะมี 3 สีนะครับส่วนรุ่น Standard ก็จะมี 3 สีเช่นเดียวกันนะครับคันที่เพื่อนเห็นอยู่นี้เป็นสีเทาแลมโบรุ่น Standard นะครับมีทั้งหมด 3 สีเช่นเดียวกันนะครับต้องบอกว่าในรุ่นที่เป็นตัวท็อปกับตัว Standard เนี่ยเขาจะมีให้เพื่อนๆเลือกอยู่รุ่นละ 3 สีนะเพื่อนๆแต่ในเรื่องของออปชั่นตัวท็อปกับตัว Standard ก็จะมีในเรื่องที่แตกต่างกันอยู่หลักๆแล้วจะมีอยู่ 3 อย่างหนึ่งเลยก็คือตัวสีนะเพื่อนๆสีรุ่นท็อปก็จะมี 3 สีให้เพื่อนเลือกส่วนสีรุ่น Standard ก็จะมี 3 สีให้เพื่อนๆเลือกนะครับแล้วก็ในรุ่นท็อปที่เขามีมากกว่าในรุ่น Standard นั่นก็คือหนึ่งก็คือเจ้าตัวแอปพลิเคชัน Y Connect นะครับ2ก็คือตัวระบบ TCS นะครับ Traction Control ตัวนั้นจะอยู่ในรุ่นท็อปนะส่วนในรุ่น Standard ตัวนี้ก็จะไม่มี 2 อย่างที่อังกฤษพูดไปนั่นก็คือ Y Connect และก็ระบบ Traction Control นะครับ
This world just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin.
เดี๋ยววันนี้ช่างกิจจะพาเพื่อนๆมารีวิวเจ้าตัวคันนี้กันคันนี้เป็นสี Standard สีเทาแลมโบเป็นรุ่น Standard นะครับตัวนี้ถือว่ากว่าจะได้รถมาต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ยากนะเพื่อนๆและหลายคนที่สนใจหรือว่าสั่งจองรถของทางยามาฮ่าอยู่ก็คงจะเซ็งๆไปตามๆกันแทนเพื่อนเพราะว่ารถทุกรุ่นต้องบอกว่าหายากแล้วก็มีสีที่ไม่ตรงกับความต้องการของลูกค้านะครับตัวนี้มันมีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของชิ้นส่วนที่มีไม่เพียงพอนะครับในการผลิตตัวนี้ก็ถือว่าเป็นความ ผิดหวังกันทั้งสองฝ่ายทั้งผู้ผลิตและก็ทั้งลูกค้านะตัวนี้ก็เป็นเสียโอกาสทางการขายไปเยอะนะครับสำหรับของทางยามาฮ่านะแต่วันนี้ช่างกิจได้คันนี้มาก็เลยนำมารีวิวให้เพื่อนดูนะตัวนี้เป็นสีเทาแลมโบรุ่น Standard สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูในเรื่องของรูปร่างหน้าตาของเขาก่อนเดี๋ยวช่างกิจจะพาเพื่อนไปดูเจ้าตัวเทคโนโลยีก่อนว่าอยู่ใน NMAX 155cc เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจนะครับไปเริ่มกันในเรื่องของเครื่องยนต์เลยนะครับเพื่อนๆคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 155cc มาพร้อมกับระบบวาล์วแปรผัน VVA นะตัวนี้จะให้อัตราเร่งหรือว่าแรงบิดที่ดีทั้งรอบต้นและรอบปลายนะครับตัวนี้ใครที่ใช้ระบบนี้อยู่ใครที่ขับรถที่มีระบบ VVA อยู่ก็จะสัมผัสได้อย่างชัดเจนใช่ไหมเพื่อนเวลาเราบิดมันก็จะติดมืออย่างชัดเจนเลยใช่ไหมคันนี้ยังมาพร้อมกับตัวระบบระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับคันนี้มีหม้อน้ำนะใครที่ขับระยะไกลหรือว่าใช้งานหนักๆใช้งานเป็นระยะเวลายาวนานเนี่ยคันนี้ก็เหมาะนะครับเพราะว่ามีระบบระบายความร้อนด้วยน้ำมีหม้อน้ำช่วยในการระบายความร้อนก็จะ เป็นรถที่สามารถวิ่งได้ไกลกว่าในรุ่นที่ไม่มีนะครับ เทคโนโลยีอย่างที่ 2 ในเจ้าตัว NMAX คันนี้คือระบบเบรก ABS นะเพื่อนๆ คันนี้มีระบบเบรก ABS ให้นะครับแล้วก็มาพร้อมกับดิสเบรกหน้าดิสเบรกหลังทั้งสองข้างเลยนะครับถือว่าเป็นระบบเบรกที่ให้ความปลอดภัยสูงสุดในตอนนี้นะครับตัวนี้ถ้าถึงสภาวะฉุกเฉินจริงๆเราก็สามารถใช้หรือว่าระบบนี้ก็จะทำงานให้เพื่อนๆนะครับแต่ช่างกิจเน้นย้ำอีกนิดนึงใน ระบบเบรก ABS เนี่ย ถ้าเวลาฉุกเฉินที่เพื่อนๆจำเป็นต้องใช้เนี่ยช่างกิจ ต้องบอกมันเป็นวิธีการใช้งานของระบบเบรก ABS นั้นเพื่อนเพื่อนเพียงแค่ย้ำเจ้าตัวเบรกไว้นะเดี๋ยวระบบเบรก ABS เขาจะทำงานเองนะครับสำหรับถึงเวลาฉุกเฉินนะเพื่อนๆต้องเรียนรู้วิธีการใช้งานด้วยนะครับถ้ามีระบบเบรกที่ดีแล้วเนี่ยเราใช้งานไม่ถูกต้องระบบเบรกเขาก็จะไม่ทำงานให้เรานะเมื่อเกิด สภาวะฉุกเฉินจริงๆในการเบรกเราเพียงแค่ย้ำเจ้าตัวเบรกไว้นะครับระบบของเขาจะทำงานโดยอัตโนมัติแล้วก็ที่สำคัญเพื่อนๆห้ามปล่อยตัวเบรกนะเพื่อนๆเพราะมันจะมีระยะในการเบรกจะทำให้เกิดอันตรายได้เพียงเสี้ยววินาทีนะครับอุบัติเหตุก็สามารถเกิดได้นะครับตัวนี้ถ้าฉุกเฉินจริงๆในระบบ ABS เพื่อนๆเพียงแค่กำเบรกไว้อย่างเดียวนะครับไม่ต้องปล่อยนะครับให้ ABS เขาทำงานเองถ้าเพื่อนๆปล่อยระยะการเบรกมันก็จะเพิ่มขึ้นมันก็อาจจะทำให้เพื่อนๆเบรกไม่อยู่นะครับนี่คือตัวระบบเบรก ABS ช่างกิจเสริมให้นิดนึงในเรื่องนี้นะครับ ส่วนเจ้าตัวเทคโนโลยีอย่างที่ 3 ในเจ้าตัว NMAX คันนี้ก็คือระบบ Stop and Start System นะครับตัวนี้จะเป็นระบบการดับเครื่องอัตโนมัติเมื่อรถ จอดนิ่งในสภาวะปกติเกิน 5 วินาทีรถก็จะดับให้อัตโนมัตินะครับตัวนี้เป็นเทคโนโลยีการประหยัดน้ำมันนะครับตัวนี้จะช่วยเพิ่มหรือว่าช่วยลดในการกินน้ำมันของรถได้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูรูปร่างหน้าตาของเขามาดูชุดสีของเขาเพื่อนๆตัวนี้ถือว่าเป็นสีที่สวยงามมากนะครับเป็นสีเทาแลมโบแล้วก็มีสติ๊กเกอร์หรือว่ามีโลโก้ของ NMAX ที่เป็นสีเงินพร้อมกับสติ๊กเกอร์ที่เป็นสีแดงนะถือว่าทำได้กลมกลืนกันได้เข้าเฉดสีกันดีมากนะครับสำหรับคันนี้นะ
Carry on, cause society's a myth put there to make you sit. Listen to what they give, don't ask questions, shut your lid.
Yeah, don't ask questions, shut your lid. I need to run away from this and go get off the grid. Feel like my brain is overloaded, man, I'm losing it. Don't let them
เดี๋ยวเรามาเริ่มดูทางด้านหน้ากันก่อนนะเพื่อนคันนี้ไฟหน้าไฟท้ายไฟเบรกจะเป็น LED นะครับส่วนไฟเลี้ยวซ้ายขวาหน้าหลังรวมถึงไฟฉุกเฉินจะเป็นแบบหลอดนะครับคันนี้มีตัวไฟฉุกเฉินให้เพื่อนๆด้วยนะครับมีสัญญาณไฟฉุกเฉินมาพร้อมเลยนะครับ ตัวชุดสีของเขา เป็นสีเทาแลมโบนะเพื่อนๆตัวไฟลิ่งด้านหน้าครอบไฟหน้าด้านข้างจะเป็นชุดสีนะครับแล้วก็ตัวครอบไฟหน้าด้านบนกับด้านล่างก็จะเป็นตัวชุดสีนะครับบังโคลนตอนหน้าก็จะเป็นชุดสีทางด้านหน้าเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าจะมีตัวชิวที่ติดมากับตัวรถนะครับตัวนี้จะเป็นชิวที่เป็นสีดำนะครับแต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของการใช้งานจริงๆก็อาจจะไม่มีผลอะไรมากนะเพื่อนแต่ถ้าจับเข้ามาอยู่ในด้านหน้าของตัวรถแบบนี้แล้วจะรู้สึกว่ามันจะให้ความพรีเมียมขึ้นมากกว่าที่ไม่มีนะเพื่อนๆนี่คือทางด้านหน้าของเขานะครับตัวไฟเลี้ยวจะอยู่ทางด้านล่างนะครับพร้อมกับไฟฉุกเฉินจะเป็นตัวหลอดเดียวกันนะครับถ้าเพื่อนๆเปิดไฟฉุกเฉินไฟเลี้ยวก็จะไม่สามารถทำงานได้นะครับจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับตัวนี้มาพร้อมกับระบบ ABS ที่ช่างกิจพูดไปนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนไล่ดูชุดสีกันก่อนนะว่ามีอยู่ตำแหน่งไหนบ้างมีตรงไหนบ้างสำหรับชุดสีของเขานะตัวนี้ถือว่า มีชุดสีอยู่ทั้งหมด2สีนะเพื่อนๆนั่นก็คือจะเป็นเจ้าตัวสีดำเงากับเจ้าตัวสีที่เป็นเทาแลมโบนะ ด้านข้างตรงนี้ ตรงใต้ที่เป็นไฟเลี้ยวตรงนี้จะเป็นชุดสีนะครับจะเป็นชุดสีของเขาเป็นสีเทาแลมโบนะครับยาวลงมาด้านล่างส่วนไฟลิ่งตัวครอบข้างบนไฟเลี้ยวด้านข้างตัวนี้จะเป็นสีดำด้านนะครับจะไม่ใช่เป็นชุดสีนะส่วนตัวไฟลิ่งตัวกลางด้านข้างตัวนี้จะเป็นสีดำเงานะครับตัวนี้จะเป็นชุดสีที่เขาทำสีมานะตัวไฟลิ่งด้านข้างตัวนี้จะเป็นชุดสีนะเพื่อนซ้ายขวาที่สำคัญเลยที่สวยงามมากก็คือเจ้าโลโก้ที่คำว่า NMAX จะเป็นสีเงินเงานะเพื่อนๆอย่างสวยเลยแล้วก็มีสติ๊กเกอร์155สีแดงแบบนี้นะถือว่า ทำมาได้เข้ากันดีมากกับตัวรถนะครับถ้ามองมาไกลจะเด่นมากสำหรับโลโก้ที่เป็น NMAX 155 ตัวนี้นะ
Issue.
I feel like I'm losing my mind.
ตัวนี้ตัวกันตกเขาจะให้มาเป็นสีดำด้านนะเพื่อนๆจะไม่ได้เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะจะให้มาเป็นสีดำด้านตัวเบาะจะเป็นผ้าหนังผืนเดียวสีดำเลยนะครับแบบนี้ถือว่า เข้ากับสีเทาแลมโบมากนะครับทีนี้สวยงามมากนี่คือรอบนอกชุดสีต่างๆนะครับตัวพักเท้าของเขาจะมีให้เพื่อนๆ2พักนะครับตัวนี้ถ้าเทียบกันง่ายๆก็จะเหมือนกับชายของ X-Max นะครับ เขาจะดีไซน์ออกในรูปทรงที่เป็นเจ็ตสกีนะเพื่อนๆถ้านั่งแบบเจ็ตสกีนะ สามารถวางเท้าได้2ที่ด้านบนกับด้านล่างนะครับ ส่วนตำแหน่งเติมน้ำมันก็จะอยู่ทางด้านหน้าตรงที่เรานั่งขับนะครับ ตัวนี้เพิ่มความสะดวกในการเติมน้ำมันนะ เราไม่ต้องเปิดเบาะเติมนะครับสำหรับรุ่นนี้นะ ดูชุดสีกันไปแล้ว เดี๋ยวมาดูทางด้านหน้าเขาหน่อยนะเพื่อนๆ ตัวนี้ระบบกันสะเทือนนะ จะเป็นแบบ telescopic เป็นโช้คกระบอกสีดำแบบหัวตรงนะครับ มาพร้อมกับแม็กสีดำขอบ 13 ทั้งหน้าและหลังนะครับ ยางหน้าเป็นยาง 110/70 ขอบ 13 ส่วนยางหลังเป็นยาง 130/70 ขอบ 13 นะครับ ทั้งหน้าและหลังเป็นยางเรเดียลนะครับ เป็นยางแบบไม่มียางในทั้งคู่นะครับ ต่อไปมาดูในเรื่องของตัวจอ LCD ของเขาเพื่อนๆตัวนี้จะดีไซน์สปอร์ตนะเพื่อนทุกฟังก์ชันจะแสดงผลบนหน้าจอนี้ทั้งหมดนะ แต่เสียดายช่างกิจยังไม่ได้ต่อแบตนั้นเพื่อนไม่สามารถที่จะมองเห็นได้เดี๋ยว ลูกค้ามารับรถเดี๋ยวช่างกิจต่อแบตแล้วจะถ่ายให้เพื่อนดูระบบไฟอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคันนี้นะ ตัวระบบแฮนด์ของเขา ฝั่งซ้ายก็จะมีตัวปุ่มตัวระบบ Stop and Start System นะครับ ตัวนี้เราสามารถเปิดใช้งานหรือปิดใช้งานก็ได้นะครับ ถัดลงมาด้านล่างตรงกลางก็จะเป็นตัวปุ่มสวิตช์ไฟฉุกเฉินนะครับ ตัวนี้มีไฟฉุกเฉินให้เราเราสามารถเปิดไฟฉุกเฉินได้เมื่อถึงเวลาฉุกเฉินนะครับ ส่วนด้านล่างปุ่มด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นตัวปุ่มสตาร์ทนะครับ คันนี้มีระบบสตาร์ทมือด้วยระบบไฟฟ้าอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่มีตัวสตาร์ทเท้านะ ตัวครอบแฮนด์ตัวนี้ก็จะเป็น fairing ที่เป็นสีดำนะเพื่อนเป็นสีดำด้านนะ แล้วก็ตรงกลางตรงนี้จะเป็น fairing ที่เป็นสีเทาด้านๆนะเพื่อนๆพร้อมกับมีโลโก้ยามาฮ่าอยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับ ส่วนฝั่งทางด้านซ้ายมือด้านหน้าตรงนี้จะเป็นปุ่มเมนูนะเพื่อนตัวนี้เราจะสามารถกดสัมพันธ์กันกับเจ้าตัวหน้าจอนะ เวลาเราจะตั้งนาฬิกาหรือว่าต้องเรียกดูฟังก์ชันต่างๆ เราสามารถกดตรงปุ่มเมนูด้านหน้าตรงนี้นะครับ ส่วนด้านหน้า ตรงคนขับตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มไฟต่ำไฟสูงนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นตัวไฟเลี้ยว ส่วนใต้สุดเลยก็จะเป็นตัวสัญญาณแตรนะครับ นี่คือในเรื่องของปุ่มฟังก์ชันต่างๆ บนแฮนด์ซ้ายขวานะครับ ก็จะมีประมาณนี้มีทั้งหมดที่ช่างเขียนพูดไปนี้นะครับสำหรับ NMAX 155 2022 คันนี้นะครับ
Grown with you, just go get your own tissue.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign.
ต่อไปในรุ่นนี้ที่สำคัญเลยต้องมีตัวระบบ Key Smart ใช่ไหมเพื่อน หรือว่าเป็นกุญแจรีโมทอัจฉริยะ Key Smart System นะครับ คันนี้เป็นตัว Key Smart นะธรรมดาทั่วไปถ้าเรา ฟังกันใช่ไหมเรารู้จักกันก็คือถ้าเป็นตัวท็อปเขาจะมีตัวกุญแจ Key Smart ถ้าเป็นตัว Standard จะไม่มี แต่ในรุ่นของ NMAX ตัวท็อปกับตัว Standard เขาจะเป็นระบบ ABS เหมือนกัน แล้วก็เป็นกุญแจ Key Smart เหมือนกันนะเพื่อน แต่จะมีความแตกต่างกันอยู่ก็คือตัว Y Connect และก็TCS Traction Control นะครับ ในตัวท็อปจะมีในตัวนี้จะไม่มีนะ แต่ คันนี้มีตัว Key Smart System มาให้ด้วยนะเพื่อนตัวนี้ ฟังก์ชันต่างๆที่กุญแจนี้สามารถทำได้ก็คือตำแหน่งสตาร์ทเครื่องดับเครื่องนะครับตำแหน่งเปิดเบาะเปิดเติมน้ำมัน แล้วก็ล็อกคอก็จะอยู่ในตำแหน่งกุญแจตรงนี้ทั้งหมดนะครับเพื่อนๆไม่ต้องเสียบกุญแจเพื่อนๆเพียงแค่มีเจ้าตัวรีโมทที่อยู่ในระยะการทำงานของตัวรถก็จะสามารถจูนปลดล็อกรถได้แล้วก็สามารถขับขี่ได้นะครับแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งกุญแจกับรถอยู่ห่างกันรถก็จะล็อกแล้วก็ดับให้อัตโนมัติเช่นเดียวกันนะครับ ฝั่งทางด้านซ้ายมือข้างตัวกุญแจตัวนี้จะมีเก๊ะให้นะเพื่อนแต่เก๊ะตัวนี้ไม่สามารถล็อกได้นะครับเป็นเก๊ะไว้สำหรับเก็บของเก็บโทรศัพท์กันร่วงได้นะครับส่วนฝั่งทางด้านซ้ายมือถ้ามองเข้าไปข้างในก็จะมีจุดเชื่อมต่อสำหรับชาร์จโทรศัพท์มือถือนะเพื่อนๆต้องใช้ตัวอะแดปเตอร์ต่อแล้วก็ชาร์จพร้อมกับมีห้องเก็บของหรือว่าห้องวางโทรศัพท์ให้ตรงหน้าเลยนะครับตัวนี้ก็เพิ่มความสะดวกในการใช้งานอีกทางหนึ่งนะครับสำหรับ NMAX คันนี้นะ ในเรื่องของถังน้ำมันนั้นเพื่อนตัวนี้สามารถบรรจุได้เต็มถังคือ 7.1 ลิตรนะครับถือว่าเยอะมากนะครับ 7.1 ลิตรพร้อมกับสามารถใช้ได้ตั้งแต่เบนซินไร้สารตะกั่วน้ำมันแก๊สโซฮอล์ E10 ถึง E20 ก็สามารถใช้ได้นะครับ ส่วนภายใต้เบาะของเขาก็จะมีขนาดความจุอยู่ประมาณ 27 ลิตรนะเพื่อนๆถือว่า ใต้เบาะก็มีความจุที่ค่อนข้างที่จะเยอะนะเพื่อนคันนี้ถือว่าเหมาะออกแบบมาให้กับคนที่ใช้งานทางไกลหรือว่าทางใกล้ก็ได้ขับในเมืองก็สะดวกขับทางไกลก็ไม่เมื่อยนะสำหรับตัวนี้นะถือว่าสุดยอดพรีเมียมมาก เอาละช่างกิจพูดมาเยอะแล้วเดี๋ยวช่างกิจจะเอาลงให้เพื่อนดูนะให้เพื่อนๆไปจินตนาการใส่รูปร่างของเพื่อนๆนะว่าจะมีความเหมาะสมหรือว่าจะนั่งตัวนี้จะดูดีหรือเปล่านะครับช่างกิจสูง170นะครับหนัก65นะให้เพื่อนๆไปจินตนาการใส่ตัวเพื่อนๆนะเดี๋ยวช่างกิจจะเอาลงให้ดูว่าถ้าช่างกิจขึ้นนั่งแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ NMAX เนี่ยลักษณะ ถ้า2ล้อเขาจะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ ช่างกิจสูง170หนัก65ถือว่า ถึงขาจะไม่ถึงเพื่อนๆถึงขาจะไม่ถึงแต่รู้สึกว่า มันนั่งแล้วมันแข็งแรงดีมันไม่เอ็นเอียง สังเกตว่าช่างกิจนั่งนี่ มีความมั่นคงกว่านั่งแกรนด์เฟียโน่นะเพราะว่าแกรนด์เฟียโน่เขามีเบาะที่สูงแต่ตัวนี้จะสังเกตได้ว่าเบาะตอนหน้าเขาจะมีพักลงมาให้เรานั่งนะตัวนี้ถือว่าสบายมากนะเพื่อนถ้าสังเกตนั่งขับก็จะอยู่ลักษณะประมาณนี้นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับช่างกิจสูง170หนัก65นะครับก็จะมีอย่างที่เพื่อนเห็นนะ ลักษณะการนั่งขับ เดี๋ยวช่างกิจจะเอาลงให้ดู ถ้าเราขับปกติ เราก็จะอยู่พักเท้าล่างก็ได้หรือว่าถ้าเราขับทางไกลเมื่อยเราก็สามารถพักด้านบนอย่างนี้ได้นะครับก็ถือว่า มีพักเท้าให้ทั้งเรา2ที่นะตัวนี้ก็แล้วแต่ว่าสถานการณ์แบบไหนเราเมื่อยเราไม่เมื่อยเราก็สามารถนั่งได้ตามสบายนะครับ ถือว่าดูดีมากถ้านั่งสบายมากสำหรับ NMAX นะ ถ้าใครเคยขับในรุ่นของ XMAX ก็จะได้ feel คล้ายๆกันแต่ ถ้าขับ Aerox จะคนละ feel กับตัวนี้นะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆนั่งขับนะจะคนละอย่างกันเลยนะตัวนี้เขาจะให้ feel เหมือนเจ้าตัวเจ็ตสกีมากนะแต่ถ้าเป็นตัว Aerox เขาจะให้ feel ท่านั่งอีกแบบหนึ่งนะมีความแตกต่างนะครับในรุ่น 155 cc เหมือนกันแต่ในท่านั่งหรือว่าใน วิธีการขับเนี่ยมันจะมีความรู้สึกที่แตกต่างกันอยู่นะครับตัวนี้ให้เพื่อนๆ สามารถ ไปลองนั่งลองขับดูที่โชว์รูมก็ได้นะเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะรู้ถึงความแตกต่างว่ามันมีอะไรที่แตกต่างกันนะครับสำหรับ Automatic 155 cc คือ Aerox กับ NMAX นะครับ เดี๋ยวจะเอาขึ้นก่อน นี่คือ NMAX 155 cc Automatic Premium ของทาง Yamaha นะครับคันนี้เป็นสีล่าสุดปี 2022 นะครับเป็นสีเทาแลมโบนะถือว่าสวยงามมากใครที่ สั่งจองใครที่จองอยู่ใครที่รอรถอยู่ก็มาดูเป็นน้ำจิ้มก่อนก็ได้นะครับคันนี้ลูกค้าใช้เวลาจองอยู่ประมาณ2 เดือนกว่านั้นเพื่อนเพิ่งได้รถมานะเดี๋ยวจะทำการส่งมอบให้ลูกค้าต่อไปนะครับใครที่จองอยู่ใครที่ยังไม่ได้ก็อดใจรอสักนิดนะเพื่อนตอนนี้ทาง Yamaha เขากำลัง เร่งที่จะส่งมอบรถให้ลูกค้าอยู่นะครับ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับถูกใจหรือว่าชอบคลิปนี้ก็สามารถกดปุ่มขอบคุณด้านล่างให้ช่างกิจได้นะครับอันนี้จะถือว่าเป็นการขอบคุณเพื่อนๆอย่างสูงนะครับส่วนใครที่สนใจรถของทางยามาฮ่าทุกรุ่นนะครับสามารถติดต่อที่บริษัทกิจเจริญไทยบนทุกสาขานะครับหรืออยากเข้ามาหาช่างกิจก็ สามารถ add ไลน์สอบถามได้หรือว่าเข้ามาหาที่สาขาที่เดชอุดมได้นะครับตอนนี้ก็มีบริการจัดส่งให้เพื่อนทั่วประเทศนะครับสำหรับรถของทางยามาฮ่าทุกรุ่นนะครับ เอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนคลิปนี้ช่างกิจลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own tissue.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing.